ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นท่านอนหงายนะครับ นอนหงายเหมือนเดิมก็คือถ้าเอ่อเราเปลี่ยน probe จากเมื่อกี้นอนหงาย intercostal ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนมาทำเป็นท่า subcostal นะครับ subcostal ในวิวนี้เนี่ยเราวาง probe ในแนวใต้ต่อชายโครงใช่ไหมครับ แนวขนานกับชายโครงนะครับ อันนี้จะวางผิดในในรูปนี่ต้องต้องเอียงนิดนึงนะครับ เอียงแนวนี้นะครับ อ่า anatomy ที่เราเห็นเป็นหลักเราก็จะเลื่อนคือจากที่วางเราเราวางใต้ชายโครงด้านขวาใช่ไหมครับ ดังนั้น lobe ที่จะเห็นก็คือ right lobe liver เดี๋ยวเราจะ overview right lobe liver ในในวิวนี้นะครับ สิ่งที่ต้อง identify ก็คือเราจะเห็น bifurcation ของ portal vein นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นเป็นรูปอย่างเงี้ยครับ เมื่อกี้เราเห็น H sign นะครับ Honda นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อน probe มาด้านขวาจะขึ้นเป็น right subcostal เนี่ย เราก็จะเห็นมันเป็นตัวตัวยาวขึ้นอย่างนี้นะครับ มาต่อกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น branch ของไปทาง right portal vein อันนี้ก็เป็น left portal vein มาต่อกันนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆเป็นตัว L อย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นตัวตัว bifurcation แล้วก็ตัว Honda ขอบของด้านนี้นะครับ เราก็เรียกว่าเออมันจะมีลักษณะคล้ายๆไอ้ตัวตัวเอ่อไปนะครับ ตัวเอ่อกล้องยาสูบนะครับ ก็เรียกว่า pipe sign นะครับ ในส่วนของที่เราจะเห็นในวิวนี้เนี่ย ถ้าเราลากลงมาต่ำกว่าเนื้อ liver เราก็จะเห็น gallbladder ได้ในแนวเอ่อ axial นะครับ ในแนวหันเป็นแว่นๆนะครับ แล้วก็เราสามารถ identify ตัวของ portal vein แล้วก็ hepatic artery แล้วก็ bile duct เราจะเห็น relationship นะครับ ถ้าเราวางลงมานะครับ เห็นเป็นเอ่อ Mickey Mouse sign นะครับ ก็คือถ้าเราลากในแนวนี้แล้วก็เลื่อนลงมาทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็น portal vein ที่เป็นตรง hepatic hilum นะครับ เป็นกลมๆ จะเห็นกลมๆ สาม เม็ดนะครับ ก็คือ portal vein hepatic artery แล้วก็แล้วก็ bile duct นะครับ เรียงกันมาเรียกว่า portal triad นะครับ ในวิวนี้เนี่ยเราเลื่อนมาเราก็จะเห็น right ตัว right hepatic vein ชัดเป็นแนวยาวอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนที่อยู่ตั้งฉากกับมันก็เป็น portal vein นั่นเอง right portal vein นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเราเริ่มโดยการสตาร์ทที่ subxiphoid นะครับบิดเอียงนิดนึง oblique นิดนึงนะครับ เราแล้วช้อนขึ้นนิดนึง แล้วก็จะเจอ plane ของ hepatic vein กับ ไอ วี ซี confluence นะครับ จากนั้นเราก็สแกนต่อนะครับ ถ้าเราบิด probe ลงมาดูมือนิดนึง บิด probe ลงมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอใน plane ที่เป็นอยู่กลางตับนะครับ ก็คือจะเจอ right กับ left portal vein นะครับ ตามลำดับ จากนั้นนะครับเราก็จะบิดมาด้านขวามากขึ้นนะครับ เราก็จะเห็น confluence ของเอ่อ hepatic vein โดยเราจะเห็น middle กับ right ชัดขึ้นนะครับ ถ้าเราบิดมาด้านขวานะครับ ตามนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนนิดนึงเลื่อนลงมาด้านขวานะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับทำให้เอ่อถ้าเราเลื่อนมาอยู่ด้านขวาแล้วเนี่ย structure ที่อยู่ด้านขวาเราก็จะชัดขึ้นนะครับ อย่างพวกเอ่อ right hepatic vein กับ right เอ่อ portal vein ก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ในแนวนี้เราก็จะเห็น right hepatic vein ชัดนะครับ แล้วก็เห็นกลีบตับด้านขวาชัดขึ้นนะครับ โดยที่ area ที่มันอยู่หลังต่อ right hepatic vein ก็เป็น area ของ segment หกเจ็ด ซึ่ง post ก็คือ posterior segment ของ right hepatic lobe นะครับ ถ้าเราลากเลื่อนลงมาข้างล่างในแนวกลางตับ เราก็จะเห็น right portal vein ชัด แล้วก็เห็น branch ของมันก็คือซึ่งก็คือ anterior branch กับ posterior branch ของ right portal vein นั่นเองนะครับ ลำดับถัดไปเราก็จะมาสัตเอ่อ demonstrate ส่วนของ portal vein นะครับ ตรงเอ่อ hepatic hilum นะครับเราลากมาตรงกลางตับใต้ใต้ชายโครงนะครับ แล้วก็ช้อนขึ้นแล้วก็ค่อยๆ บิดลงมานะครับ แล้วก็จะเห็น part ของ portal vein ชัดนะครับในแนวนี้นะครับ ถ้าเราเห็น Honda แสดงว่าอยู่ซ้ายไป ถ้าเห็นตรงกลางเป็น pipe sign แสดงว่าอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ตรงกลางเนี่ยด้านซ้ายก็ไป portal vein เห็นเป็นเป็นตัว L นะครับ เป็น pipe sign นะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะแตกไปด้านขวา แล้วก็ถ้าทำดีๆ มันก็จะเชื่อมกันนะครับ right กับ left portal vein ใน structure ที่อยู่ข้างหน้าต่อมานิดนึงเนี่ย ก็จะเห็นเป็น bile duct แล้วก็ถ้าเราเห็นดีๆเนี่ยก็จะมีจุดที่มันเล็กกว่า ก็จะเป็น hepatic artery นะครับ แล้วก็ในภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นเห็น gallbladder ร่วมด้วยนะครับในวิวนี้นะครับ โอเคต่อนะครับ ในในในเมื่อกี้ถ้าเราได้ได้มุมแล้วเนี่ย เราลากต่อลงมาจากจากที่เห็นนะครับ portal vein ตอนมันแตกมันก็เห็นเป็นตัว L ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราลากลงมาเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นแว่นๆ เพราะว่ามันมันขึ้นมาเลี้ยง เพราะว่าเราสแกนในแนวแนวกึ่ง transverse ใช่ไหมครับ oblique นิดนึงนะครับ ทีนี้ต้องจำ relationship ระหว่าง bile duct portal vein แล้วก็ hepatic artery ในมุมนี้ถ้าเราเลื่อนลงมาเห็น portal vein เป็นแว่นๆเนี่ย bile duct จะอยู่ด้านขวา เป็นหูขวา แล้วก็ hepatic artery จะเป็นหูซ้ายนะครับ เรียกว่า portal triad หรือ Mickey Mouse sign นะครับ ส่วน gallbladder ก็จะอยู่ด้านขวาของ portal vein เสมอนะครับ ถ้าเราลากในแนวที่เห็น portal vein เป็นแว่นๆ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น area ที่เราต้องจำนะครับ เพราะว่าเราเวลาหาหา ซี บี ดี บางทีเราหาไม่เจอ เราเราเจอในวิวนี้ที่เห็นเป็น Mickey Mouse นะครับ แล้วก็เอาหูขวาของ Mickey Mouse เนี่ยเอามาไว้ตรงกลางกลาง probe นะครับ แล้วก็บิด เก้าสิบ องศา เราก็จะได้ ซี บี ดี นั่นเองนะครับ เราก็จะเป็นเอ่อเป็น landmark ที่เราให้ให้เราช่วยจำว่าเออเวลาเราหา ซี บี ดี เราอาจจะหาจากเอ่อวิวที่มันเป็นเอ่อ axial ก่อน แล้วก็บิดให้มันยาวนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมาดู right kidney นะครับ right kidney ตำแหน่งตาม anatomy นี่ก็อยู่ด้านขวาสุดเลยนะครับ ชายโครงขวาด้านขวาเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องเลื่อน probe มาด้านขวาตามแนวชายโครงนะครับ แล้วเราก็ไล่ลองดูนะครับ ไล่เลื่อนมาแล้วก็ ปัดขึ้น ปัดลง ปัดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลง แล้วก็จะเห็น part ที่เป็น kidney ต่อกับ liver นะครับ ในแนวในแนวออกค่อนข้างจะ axial transverse นิดนึงนะครับ แล้วก็จะเห็น liver กับ kidney แล้วก็ตัว Morison pouch ได้ชัดเจนนะครับ ความสัมพันธ์ของตัว การประเมินนี้นะครับ เราควรจะประเมินให้เห็นสีของ cortex ของ kidney อย่างนี้นะครับ แล้วก็เทียบกับกับตัว liver นะครับ ปกติ cortex ของ kidney เนี่ยจะดำกว่า liver นะครับ ออยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ liver ขาวขึ้นมันก็จะขาวขึ้นกว่าตัว parenchyma ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ ที่จะบอกว่ามีภาวะของ fatty liver นะครับ